มีเรื่องอะไรเล่าให้ฟัง ตื่นจากฝันร้ายมา มีเรื่องอะไรเล่าให้ฟัง อยากเล่ามาก อยากเล่ามาก พอดีว่าก่อนจะตื่นใช่ป่ะ ไม่ใช่วาระจิตสุดท้าย ไม่แน่ใจนะเนี้ย คือด้วยความที่เป็นแบบว่าเล่าสู่กันฟังนะ ด้วยความที่แบบ มีเจโตปริยญาณใช่ไหมอ่านใจได้ ถูกแกล้งใช่ไหมให้อ่านใจได้แล้วแบบว่าได้ยินอยู่ตลอด ทีนี้เวลานอนเนี้ย มันจะมีเหมือนหลับไปใช่ป่ะวูบไปเนี้ย กว่าจะนอนได้ก็ทรมานอ่ะ อืมพอต้องฟังอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม ก็เหมือนกับว่าก่อนจะตื่นใช่ป่ะ ฝันว่าหอบ MacBook หอบอะไรแบบเนี้ย ไปที่บ้านกระท่อมเหมือนเป็นบ้านไม้หลังหนึ่ง ขับรถเข้าไปเลยนะ ไปกับครอบครัวทั้งครอบครัวเลย เหมือนไปช่วยอะไรเขาสักอย่างเนี่ยนะ แล้วพอผ่านตึกใช่ปะนั่งหลังรถผ่านตึกไป ดูเหมือนเป็นสองชั้นธรรมดา มีคนนั่งกินข้าว มีอะไรเป็นแบบกันดารออกแนวแบบอินเดียเลยนะ กันดารอยู่อะมองขึ้นไปใช่ปะเฮ้ยหกชั้น ตะโกนเพื่อนบอก เฮ้ย ฝันว่าไปกับไอ้บาทมั้ง หลาน หลานของนามิ เออ อีกคนนึงแล้วก็ ไม่แน่ใจนะ อันนี้มีไปกัน คือหน้าสามหลังสามอะฝันว่าเป็นรถเหมือนแถวตอนเลยอะ เออ แล้วเหมือนว่ามีผู้ชายกับผู้หญิงสองคนไปถึงบ้านนั้นใช่ปะมันก็จะเป็นประตูรั้วเล็กๆ เล็กๆเลยนะ พอตอนมองด้วยตาเนี่ยนะ รถกระบะเข้าไม่ได้ แต่รถเขาถอยเข้าไปแล้ว เออ ถอยเข้าไปปุ๊บ ทีนี้ก็ก้าวลงจากรถใช่ปะ สมัยเด็กๆนะ มีอะไรจะบอกให้ฟัง เราเชื่อว่าคนที่เขามีบุญญาธิการอะไรแบบเนี้ย จะรับแบบจะทราบถึงสิ่งที่ไม่ปกติในโลกได้อะ สมัยก่อนจะไหว้พระอยู่องค์นึง ทีนี้พระที่ยุ่งเรื่องชาวบ้านนะ อันเนี้ยฉันไม่เชื่อว่าจะมีพวกนี้ได้อะไรประมาณนี้นะ แต่มันอยู่ที่ว่าบางทีเขาบังคับให้คุยก็ต้องคุยนะ อย่างเช่นเจอเธออย่างเงี้ย ฉันต้องคุยอ่ะ ฉันต้องคุยฉันต้องบอกให้ได้อะไรเงี้ย ก็มีนะ ฉันไม่อยากมีกรรมกับใคร ฉันจะไม่พูดเลย ไม่พูดเลย ปล่อยมัน <laughs> ถ้าพูดนะแปลว่าหวังดีรักถึงพูดใช่ปะไม่ สำหรับฉันนะ ถ้าพูดนะคือเกลียดถึงพูด เพราะฉันไม่ยุ่งกับใครแล้วไง ใจไหม เราเลยฟัง เสร็จปั๊บ มันจะมีเหมือนเป็นตัวผู้หญิงกับผู้ชายรูปร่างดีอยู่สองคน แบบแก้ผ้าออกหมดเลยนะ เหมือนบอกถึงเรื่องแบบ เรื่องราวในอดีตของคนนึง คนหนึ่งอะที่เพื่อนฉันที่ชื่อต๋องอะ เหมือนโดนแกล้งอะไรสักอย่างแล้วเหมือนกับว่าที่หน้าอกอะเออจะเป็นรอยแตกของผู้หญิงคนเนี้ยถอดเสื้อผ้าออกมา เหมือนว่าพอเขานอนไปใช่ปะที่หน้าอกจะเป็นรอยแตกทั้งทั้งหน้าอกเลยเว้ย น่ากลัวนะในฝันนะแล้วเหมือนกับว่าถ้าอีกคนนึงอะผู้ชายคนนึงมาสัมผัสอะที่ร่างกายของผู้หญิงคนเนี้ยเออที่หน้าอกหรือว่าตัวอะไรเงี้ย จะสามารถบอกเล่าเหตุการณ์ได้ว่าผู้หญิงคนเนี้ยไปโดนอะไรมา คือโดนแบบผีสางเทวดาแกล้งอะไรแบบเนี้ยเออ นี่คือความฝันของฉันเมื่อคืนนี้ เพิ่งตื่นเมื่อกี้บางทีก็เหมือนกับว่าฝันซ้อนฝันอะอยู่ในห้วงอะแบบ ต้องตื่นต้องตื่นต้องตื่นให้ได้เลยแบบเนี้ย เออคนที่มีอะไรให้ปกติจะฝันอะไรแบบเนี้ย เออ น่ากลัวปะ ไม่รู้นะ เคยอยู่ในห้องแอร์ปะอยู่ในห้องปรับอากาศเย็นๆปะ รู้สึกความรู้สึกมันจะเหมือนได้ยินแบบอูอีอูอีอูอีประมาณนั้นแหละเสียงจะประมาณแต่ถ้าสมัยก่อนที่เปิดอภิญญาที่มีหูก่อนแรกๆต้องมีหูทิพย์ก่อนไงแล้วเหมือนว่าแรกๆก็จะได้ยินแค่แบบ หูดังอ่ะแล้วเหมือนเขาจะทำให้เราจิตวิปริตก่อนอ่ะเออให้เราแบบจิตตกก่อนอ่ะ เหมือนเขาแกล้งให้เป็นแบบเนี้ยไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องเป็นอย่างเงี้ย อุ้ยจะติดปะ